หลังจากเอ่อ อี พี แรกที่ลงไปนะครับที่สวนลำไยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มพ่นสารแล้วครับ เริ่มฉีดฮอร์โมนเริ่มพ่นสาร พ่อนี่พ่อฉีดฮอร์โมนยังพ่อ ฉีดฮอร์โมนยังเนี่ย ฮะ ฉีดตาดอก เปิดตาดอกอ๋อ มันเริ่มมันเริ่มเป็นอันนี้แล้วเนาะ เริ่มเป็นยอดเป็นนี่มาละ เนี่ยครับอัปเดต หลัง หลังจากที่ ลงไปคลิปแรกนะครับมันผ่านมาจากกี่เดือนแล้วเนี่ย สี่เดือนอะไรแล้วมั้ง นะครับ นะครับเริ่มเริ่ม เริ่มแทงหยอดแทง ออกมาแล้วครับ นี่สวนผมไม่ได้ราดสารนะครับเขาให้สารอาหารทางใบอย่างเดียว นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับคือบ่เคยบ่เคยบ่เคยใส่ทางหากเลยนะครับ โอเคครับไว้ติดตามกัน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สาม เอ้ย อี พี อี พี ข้างหน้าต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับพอดีบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับช่วงนี้ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายลงนะครับ แต่ละส่วนนี้ก็ เดี๋ยวถ่ายจนกว่ามันจะออก ออกดอก ออกลูกนะครับจนได้เก็บขายหมดละนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ